เคล สวีดัต มากินมันจะเสียบเนี่ย เอา ข้าวสาก
โอ้
ขนมขนมพ่อขนม เพราะนั้นเต้นรถบุเลิศค่าเซ็นเตอร์อันคุณเอ๋ค่าเซ็นเตอร์เพิ่นอันเฮ็ดแจกก็เลยหยิบมาถุงสองถุง
มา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 พี่น้องกินข้าว
บาดอีแม่น้อยมาอิหยังล่ะพ่อนั่น อันนี้ก็เขา
หัวหมู
ข้าวสากคือกันตัวนี้
เขาว่าไหว
โอ้เขามาตอนคือกัน เอาเอาพูละถุงสองถุงนี่ โอ้ข้าวต้มของมักตัวนี้
แม่
กายศาสตร์บ่มันกายศาสตร์อยู่บ่ขาวๆนี่
เขาตกเตก
ข้าวตอกแตก ออกจากทุ่มมานี่พ่อเฮาเดินทาง ประมาณ
ทุ่มกว่าเนี่ย
ทุ่มกว่าเนาะ พ่อกันทางกรุงเทพพลพี่น้องชลบุรี นะครับ ระยองเอาผู้ใดแฟนคลับ เอฟ ซี มาเล่นน้ำมาเด้อพี่น้องเด้ออีพ่อแหลมอีแม่นุ่ยจานร้อยกำลัง สิกินข้าวกินน้ำเพิ่นกินข้าวแล้วล่ะจานร้อยกินมาแล้วล่ะ หักแพงกันคือเก่าผู้ใดมาหามาเล่นน้ำหลังเวทีก็มาเด้อพี่น้องเด้อลงไปลงรอบนี้
มาได้ไง
รอบนี้ก็คือสิเบิดแล้วเนาะพ่อบัดนี้เนาะบ่มีแล้วเนาะ
อืม
เฮาปิดวงแล้วเนาะรอบนี้คือสิแม่นเบิดแล้วเนาะ
มาเบิดแล้ว
<laughs> ก็บ่แน่เด้อเนาะอาจสิบ่รอมาอีกก็ได้
มาเบิด
บ่เว้าถึงว่าช่วงปิดฤดูกาลนะ
อืม
ตัวนี้เป็นงานแถมเด้อนี่พ่อนะห้าหกมื้อนี่งานแถมเด้อนี่ แถมจากปิดฤดูกาลซื่อๆเด้อนี่
ต้มไก่ก็มีแล้วขี้คร้านลุกไปเอา
อืม
ต้มไก่เจ้าของ
ผมคิดว่าอาจจะเป็น เปิดวงเร็วๆนี้ ก็จังสิได้ยาวกัน ต่ออีกคือเก่าซ้ำบ่ได้ปิดเนาะพ่อเนาะ ซ้ำเปิดต่อเลยเนาะ
ปิดในน้ำมันซื้อ
ปิดในน้ำซื่อๆปิดเพราะว่าเอาเหียดเอาของเนาะ
เออ
แล้วก็บัดนี้ก็ไปเปิดเอาเหียดเอาของอาจสิเดือนหน้านี่แหละเปิดอีกต่อ เอาเสื้อไปมันเย็บก่อนเสื้อลูกแพรเนี่ย เสื้อผมขาดไปทั้งหลังไหม
เอ้าผู้ใหญ่บ้านถามหาเบอร์ผู้ใหญ่แพ้อยู่
อืม
เต้ถาม
ยัง
ถามหา
ไม่ยังวะ
ผู้ใดมีน้อง
ลูกแพรติ
บ่มีแหม
ถาม รับงานบ่คอนเสิร์ตบ่จาก รับงานเนาะ
คือบ่เคยคือบ่เคยอยากเสีย
บ่ได้เมมไว้เลย
เต้
บ่ได้ให้เราทำ
พยาบาลน่ะ
แม่น
ถามเบอร์ไอ้แพร
แม่นเจ้ามีบ่
โอ้ ผมบ่มีแล้ว
เอ้า แค่สองคือบ่มี
แพรสองบ่มีแล้ว <laughs> อีพ่อแหลมยังบ่มีเนาะ บ่แม่นเพิ่นสิเอามาขึ้นวงนำปีหน้าซะติ
บ่ได้เมมไว้
ฮะ
บ่แม่นสิเอามาขึ้นวงนำปีหน้าซะติโอ้ยว่าเป็นตาดีใจแท้เนาะบัดนี้
บ่มีเปอร์เซ็นต์
ฮะ
บ่มีเปอร์เซ็นต์
เอามาสร้างว่าแท้ อาจสิเป็นพาไปคอนเสิร์ต พาไปรับจ็อบหรือเปล่า หรือว่า
มันบอก
ถามบั้งไฟหรือเปล่าพยาบาลสายจวดเนาะ
เมากันมื้อนั้นนะ เมาคักก็ปีไก่ไปก่อน
อืม เออๆๆๆ
ว่าจะมารีบดี
พยาบาล <coughs> เป็นคนถามหาเบอร์โทรว่าติ
อืม
อืม
เว้ยมีกันให้เราเลยส่งให้เราเนี่ย
ครับครับ
มันลงท้ายเก้าแปด
ผมบ่มีแล้วผมบ่ได้ขอเลาจักเทื่อแหม
อืมก็โทรมาอย่างเดียวเราบ่ได้เมม
มีแต่ในเฟซไอ้ไอ้คำมอดก็มีแต่ในเฟซเป็นหมู่แต่ในเฟซกันเบอร์โทรบ่ค่อยได้มี นึกว่าสิเอามาขึ้นวงบ่ซั่นดอก <laughs> ปีหน้าว่าอาจารย์ร้อยบ่อยู่เอามาขึ้นวงแทนอาจารย์ร้อยว่าจักมาลองกูไหมทองบ่
อืม
ก็น้องหัวมวนซื่อๆนะพี่น้องเด้อ
อย่าดราม่าเลย
อย่าดราม่าแล้วก็บ่บ่แม่นการสิบ่เป็นความจริงสนอกเว้าเล่นซื่อๆสนอกเพิ่นบ่มาดอก หรือเพิ่นสิมาว่าจักจังไดแหล้วเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นซื่อๆเว้านัวหัวม่วนกันไปซื่อนี่ล่ะ เพิ่นอาจสิมีงานคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตหรือว่างาน รับจ็อบหรือเปล่าเพิ่นก็เลยถามหาเบอร์โทรแม่ยายนุ่ยละว่าผู้ใหญ่บ้านถามหาเบอร์โทรไอ้ลูกแพรนะครับผม
บ่นึกว่าจานร้อยมีก็เลยเว้าให้ฟัง
จ้าบ่มีครับแม่บ่มี มีแต่ในเฟซนี่แหละผมว่าผมเป็นหมู่ในเฟซอยู่ครับ บ่แม่นเราได้แต่ตีป่านนี้เราถามแต่มื้อไหนมื้อวานบ่
หันนี่ห้องหันนี่
โอ้ว่างั้นเนี่ย
ถามว่าก็มากินข้าว
โอ้ครับครับครับ โอ้สิต้องถามอีพ่อแหลมคันอีพ่อแหลมบ่มีก็คือบ่มีซะแล้วเนาะพ่อ
อยากจะหาเบิ่งใน
เออหาเบิ่งให้เราหน่อยสิ
บ่แม่ หนูล้างหมดแล้ว
ไป
รถเก้าแปดไหม
เตรียมตัวหาเลขติ ถือกว่านี่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
หมอเบอร์มัน
ติว่ามันเก้าแปดว่ามันถือกเลขหมานบ่งวดนี่
ถือแต่หมาวะ
ลืมถามไหมหมานบ่งวด
ถือแต่หมาวะ
<laughs> ผมก็เบิด
คนขันคนบ่ถือหรอก
ผมก็เบิดอีกงวดนี่เบิดน้ำบูบูอีกงวดนี่ก็ดิ
หมดแล้วเนาะ
โอ้ย นายเลย
ลอตเตอรี่ก็ห้าใบ
เอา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 สู้สู้สู้งวดหน้ายังมีแก่ เอาเสือไปเพิ่นเย็บก่อน
ปล่อยไปได้สองงวดก่อน
ครับผมเอามื้อแลง ก็สิออกเดินทางทุ่มครึ่งว่าซั่นพี่น้องครับ นะมื้อนี้จารย์ร้อยก็สิเอาบูบูไปด้วย นะครับแล้วเสือไม่เพิ่นเย็บสิไปเฮือนพ่อโต้งแม่ปีพี่น้องนะครับ เฮล
จ้าเอาเตยมาเตย
ฝากเสือได้เนี่ย
เอามามาเร็ว
ใส่ละร้านหน่อยว่างั้นเอาขนมก่อนเดี๋ยวเอาขนมไปร้านหน่อยก่อน ใส่ละขนมข่อยว่างั้น นี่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  ขนมขนม
ลงแล้วแล้ววันนี้จ้าก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขนมก่อนค่ะโอ้ยน่ารักจังเลย ขนมนะคะ ขนมแล้วก็ได้ออก YouTube ด้วยนะคะ
เอาก็ว่าสิไปยกแง่งเล่า
เดี๋ยว เอากลับไปบ่ท่านใดเขาบ่ท่านเปิดฤดูกาลแม่ยาย
อืม
เอานี่เบิ่งไอ้โน่มันขาดทั้งหลังนี่ สร้างประจำจานร้อยครับพี่น้องครับ จานร้อยตรงมาเย็บ คันมีหยังขาดตรงมาให้เพิ่นซอยนี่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 
โอ้เนี่ยจกเขาปองพอดีมันสั่งมาจกกระเป๋าเงินคน
นั่นน่ะเห็นบ่นั่นเห็นบ่เสือลูกแพร่ข่อยน่ะ
จกมัน โอ้นี่สิบอกลูกแพ้
เอฟ ซี ทักทายมาเมื่ออันเมื่อปิดวงนะว่าเสือเจ้าขาดจานร้อยอยู่ทั้งหลังนั่นว่าซั่นว่าผมก็เลยเอามาเย็บ
โอ้ยมันก็บ่หูจักเนาะว่ามันขาดเนาะ
ครับผม เอาแรนปืดแรนปืดบาทเดียวเท่านั้นล่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับผม อืมเอาเสือมาเย็บพี่น้องครับ
แต่ยินว่า
สร้างประจำ สร้างประจำบ้าน แพง หมู่หยังกับหมู่เฮานี่
เก่า
หมู่เก่านะครับผมเนี่ยเพิ่นเป็นสร้างเย็บเสื้อผ้าอันนี้มันหยังนี่คือได้ติดจังซี่ โอ
เขาสิไป้อัน
งานเปิดตัวกาแฟ
ยังก่องานเปิด
โอ้ก็เลยเอาเอาชุดมาเย็บสิเอาไปใส่มันเถอะ
อลิตา จ้ะ
โอ้เขาท่าตัวละ แก้ว
วัวกาแฟที่โรงแรมขอนแก่น
ครับผม เป็นงาน ก็เลยเดี๋ยวให้ตัดเอาเอากาแฟมาเฮ็ดเป็นชุดเลยครับเนาะ
ค่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันชุดแฟนซีโดยโดยอัน้
โอ
โดยเอาส่วนประกอบของอัน
เป็นเป็นคอนเซ็ปต์
ชากาแฟอาริตะ
เนาะเป็นคอนเซ็ปต์วันเถอะแจ๋ว
จ้ะ
ฮะจอดรถตันเพิ่นบ่นี่ เออไปได้อยู่ดอก <laughs> ว่ามันตันทางเพิ่น สิเข้าไปหาอีพ่อโต้งแม่ปี สันนี่เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นฝากเสื้อ ซื้อเสื้อให้ก็เลยว่าจะเอาไปให้เพิ่น
พ่อ
แจ๋วเลย
ถ้าเทียบไปอยู่พุ่นสิบ่ขึ้นฮอดสิพ่อ
คิดฮอดก็สิแวะมาคือเก่านั่นล่ะเที่ยวไปเที่ยวมา
มาเนาะ
โอ้แจ๋วเลยบาทนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับจักบาทสามบาท
เศร้าได้เศร้าเอามั้ง
เออเอาสามบาทสามบาทนี่พี่น้องครับสามบาทครับนี่สุดยอดบ่ บอกคำใดกับคำนั้นโลดนะบ่ต้องต่อบ่นะ <laughs> เดี๋ยวเอาเงินมาให้ก็เด้อวันไหนเด้อโอเคเรียบร้อยไปต่อขอบคุณครับไปแล้วเด้อ ครับผม ขอเป็นเงินอีพ่อโต้งแม่ปีก้อนบัดเนี่ย อ้าวฮอดแล้วฮอดแล้วสวัสดีอีกเทื่อนึงครับอีแม่
ค่ะ
โอ้สไลด์พ่อโต้ง
นั่นน่ะ
อีพ่อมีข่าวดีมาบอก
ครับผมได้หยังมาฝากเนาะ
แม่ยังนั่นหัวหมูปุ้ยมันจะเสียบถึงหัวหมู
ว่าสิหนึ่ง
แต่ว่าพอถึงหนึ่งอยู่เนี่ย้
โอ ย
หนึ่งกินแรงน้ำ
อันเมื่อวานผมไล่สดขายเสือ
โอ้
นะเสียเอาเสือไปขายกรุงเทพน้ำ
เออ
บัดนี้พี่เล็กฟรีดอมเพิ่นเห็นไล่สดเพิ่นก็เลยว่า อันจะร้อยฝากเสือไปพ่อโต้งยกตัวแหน่เพิ่นอันโอนเงินมาให้ผม
อันยก
เออ เอาเอาไว้ก่อนก็ได้หัวหมูเจ้าหมาสิครับเด้อ กับจานใต้พุทธโตเสือทหารว่าซั่น
โอ้
บัดนี้อีแม่ปีได้เสือยืดพร้อม
โอ้
งานเสือยืดพร้อมเด้
ขอบคุณครับ
เสื้อยืดดีของอีกเอื้อยนึงเล่าบอออกซื้อนะ กับจันชาติแต่เนี่ยทีมงานนักดนตรีเฮานี่ล่ะเพิ่น
ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาให้เสื้อทหารอีพ่อตุ้งกับเสื้อยืดอีแม่ปี
ได้หลายเจ้าเปล่า
นานพอดีเลยใส่เสื้อเฮ็ดงานเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสอบเพิ่นก่อน
แล้ว
นี่ ไล่สดเมื่อวานเพิ่นเห็นเพิ่นเลยอยากอันนี้แม่ใส่เสื้อเบอร์ใดแม่มาเลือกแม่แล้ว เพิ่นก็เลยว่าเอาไปฝากอีพ่อตุ้งแน่แม่ปีน้ำว่าซั่น เสื้อทหารนี่ให้อีพ่อตุ้ง
อ่า
พี่เล็กฟรีดอมกับเอื้อยเพิ่นบ่ให้ออกซื้อเพิ่นว่าเอื้อยหยังบุนี่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวหาให้อีแม่เลือกเขาก่อนแม่
จ้า
อ้าวได้แล้วบัดนี้นี่นี่เด้อพี่เล็กเด้อ พี่เล็กฟรีดอมครับพี่เล็กฟรีดอมนี่อันนี้ของเอื้อยเพิ่นนิรนามในจักหน่อยเพิ่นบ่อยากออกซื้ออีแม่ได้แล้ว
ได้แล้ว
นะครับนี่
ใส่ใส่ละมึงได้บ่
อีพ่อโต้งนี่ของพี่เล็กฟรีดอม
ใส่ละมึงเลยเนาะ
ใส่เลยพ่อใส่เลยจัดชาติมาเสือเด้อ
งาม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 
เอื้อยเอื้อยเราฝากเสือมาให้ คุยกันละตัวแต่ว่าเราบ่ให้ออกซื้อแล้วว่ะ ฝากอีแม่ปีน้ำฝากอันผู้ใดแน่บุเราพิมพ์มาผมอ่านบ่เบิด ของจานชาติสองตัวเป็นวะ ไปเลือกเอาเลยเจ้า นี่นะอยู่ท้ายรถนี่เลือกเอาเลยมักตัวใดสีใดเลือกเอาเลยครับเสือยืดเจ้า จานชาติสองตัวว่าสันพอตรงตัวหนึงแม่ปีตัวหนึงเสือยืดนะ นี่โอ้ใส่เกี่ยวหญ้านะพอเนาะ
ว้าย
แก้วเลยใส่เกี่ยวหญ้า
ตัดกันหนาว
นี่อีแม่ก็ได้คือกันตัวหนึง
อืมได้แล้ว
แก้วเลย
ขอบคุณค่ะ
พอดีบอนั่น พอดีจะรอเบอร์เอ็มเนาะ โอเคนี่แหละครับเสื้อผ้าที่จานร้อยเสียลงไปน้ำ
พอดีละ อืม
ใส่ดองบูบูไปนี่ละแน่จานชาติเอาเลือกเอาเลยจับ
อ้าวที่นั่นบ้านนี่
ทำไมอีพอตรงตัวดึงเสื้อยืดอ่ะ พออยู่ในอยู่ในโผมีอยู่ <laughs> เออเบอร์ใดของอีพอตรง
จัก
พอตรงใส่เบอร์ใดพ่อเอา
กับ ที่นั่นได้ไง
อันนี้ของจานตายเด้อพ่อเด้อ
ครับ
ใช่ล่ะเสื้อยืดนั่นเสื้อทหารไหม
อันนี้ก็งามอยู่สองผืนอยู่นี่
เออสองตัว
อันนี้ของจันใต้
นี่นี่ของจันตายตัวหนึ่งของพี่เล็กเพิ่นฝากมาให้จันตายก็พอผู้ละตัวนะครับก็เลยได้ไปแล้ว
ชาติสองตัว
มักบ่สีเดียวเนี่ยไปเลือกเบิ่งสีใหม่ก็ได้ตัวพ่อ
เอาเอาที่นี่มา
เออสีเดียวกันครับตัวเมีย
อันนี้ของเมียท่าน
บ่แม่นอันนี้มันเบอร์น้อย ตัวนี้มันเบอร์ใหญ่ตัวนี้
เออเออนี่เอาเอาที่นี่ก็แล้ว
บ่มันมีอีกอยู่พ่ออยู่ในลังพุ่นน่ะบักหลายนึงพ่อเลือกเอาเลยพ่อมักสีใด จันชาติสองตัว เอาตัวนี้เลยบ่พ่อบัดนี้สรุป
ครับครับครับ
นี่จานชาติได้แล้วเนาะสองตัวเนาะ
ได้แล้วครับ
ขอบคุณพี่สาวนะครับที่ไม่ออกนาม
ขอบคุณค่ะ
บัดนี้ยังสิมีแถมให้อีแม่ร้อยหนึ่งให้อีพ่อตุงอีกร้อยหนึ่งเด้เอื้อยเราบอกมานะครับเอื้อยเราพิมพ์มาในอันขอความผมนะครับ
เนาะ
มันก็เลยว่า
ให้เจริญเจริญเด้อกิจการรุ่งเรือง
จ้า
ลำลำเรื่อยเรื่อยได้
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาเงินหน่อยมาอัน
มาลอยมือ
หาเงินลอยมาให้ก่อน
มือเป่าของนอนเนาะ ไปกรุงเทพก่อน
อ่าพอเอานี่นี่นี่เพิ่นแถมมาอีกได้เอื้อยนี่ละน้ำเอื้อยเพิ่นบ่ออกซื้อ <laughs> นี่ร้อยหนึ่งของอีพอ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ของอีแม่ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ได้แล้วเด้อจ้าเด้
เอาได้แล้ว
อ
ครับผมได้รับเบิดแล้วอาจารย์ใต้เดี๋ยวเราก็มาเอา
อาเจริญเจริญ
ครับครับ
นะครับผมฝากไว้นะพี่พอเด้อของอาจารย์ใต้เด้อ
ครับครับ
เสื้ออันนี้ของพี่เล็กพี่ด้อมสองตัวเนี่ยนะครับ
อันนี้ของมันผู้บังสงของน้ำบ่
อันนี้ของผู้นิรนามเอื้อยเราบอกซื้อนะครับจานชาติน้ำนะครับสองตัวนะครับเอาเดี๋ยวมาแรกเดินทางนะฮะเนาะมานี่เนาะ
ครับครับ
อ้าวขออนุญาตพักผ่อนบัดนี้นะครับผมพักผ่อนหย่อนใจกันจะคราว
เขาที่ ประมาณออกจากตุ่ม
แรงมากินข้าวพี่เด้อ
ครับเมีย ผม
นี่มันอยู่กินหนึ่งไว้อีกอยู่
ผมว่าจะเอาบูบูไปน้ำซะได้เองวัดนี่
ว่า
<laughs> พี่เล็กเพิ่น
เดี๋ยวไปนั่นเตะ
พี่เล็กเพิ่นซอยค่าน้ำมันหาร้อยพุ่นเนาะ เสื้อสองตัวเนี่ยซื้อเสื้อสองตัวแล้วก็ให้อีกห้าร้อยเนาะซอยค่าน้ำมันเนาะผมก็เลยว่าแม่นก็เลยสิได้เอารถไปน้ำ
เดี๋ยวไปนั่นเตะ โอ้จ้า
เอาเสื้อผ้าไปขายน้ำ
แม่
พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันกลับซะนี่
เออดีดี
ครับแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นน่ะเพิ่นสิไปรัดซื้ออยู่พุ่นก็มีอยู่แม่
โอ้จ้าจ้าให้ขายดีๆเด้อลูกเด้อ
นะครับ สาธุอีแม่นะครับผม
มันมัน ตลอดปลอดภัย
ครับผมขอบพระคุณหลายๆกินข้าวเที่ยงข้าวแลงแล้วบัดนี้โอ้ข้าวเที่ยงข้าวง่าย
เที่ยง
ยังบ่ทันได้กิน
<laughs> จนบ่ายสองแล้ว
กินไปเรื่อยๆผู้ใดอยากก็กิน
บ่ายสองกว่าแล้ว ครับผม
ผู้ใดอยากก็กินสิกินบ้าง
โอเคบอครับผมกินมาแล้ว
ไปกินแม่สิหาให้กิน
บ่กินแล้วแม่ผมกินมาแล้วครับขอบคุณมาก
อ่า
อ้าวโอเคครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก็แล้วกันครับขอบคุณที่พอตรงอีแม่ปีขอบคุณพี่เล็กฟรีดอม
เด้ อ ขอบคุณค่ะ
นะครับสำหรับเสืองามๆแล้วก็ขอบคุณเอื้อยนิละน้ำที่บ่สามารถออกซื้อแล้วว่า
ชิมไหมเนี่ยเด้อ
ทอดนกโอ้
อิหยังพอนี่
อันนี้
โอ
ยบ่แม่นทอด้ไก่หน่อย
ทอดไก่ ทอดอันของหวาย
อ่า
เออเอาเสียบหลายอืมเดี๋ยวเดี๋ยวอันสิยำมึงอยู่จะค้ำอยู่ดอกพอบ่เป็นหยังดอกอืม เสียบคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> ทอดกรอบๆเสียบตัวอืม
เออของหวายไก่น้อย
เออ ของไหวไก่หน่อยเพิ่น ไหวอันอิหยังก็ไหวข้าวซาก บ่เป็นหยังดอกบ่ถือดอกของข้าวสากก็กินได้คือเก่านั่นล่ะ
<laughs>
<laughs> เอาโอเคพอ
อ่าจ้าจ้า
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก็แล้วกันพ้อกันครับกรุงเทพนะครับเด้อครับสวัสดีแม่ครับสุขุสุขคนครับพี่น้องครับสบายดีอยู่ดีมีแห้งครับ
บ๊ายบาย